ลุย สวัสดีพี่ๆนะนะที่มีใจรักในการจวดทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับ วันนี้ก็พามากินอาหารแซ่บๆนะครับ เป็นอาหารสไตล์ภาคเหนือนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอเมนู น้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ วันนี้ก็จะมีสองเส้นเลย มีทั้งเส้นใหญ่แล้วก็มีขนมจีนนะครับแล้วก็ผักเครื่องเคียงก็จะมีถั่วงอกผักชีผักกาดดองต้นหอมผักชีซอยนะครับอันนี้นี่นี่ อันนี้ก็คือพระเอกของเราเลยนะครับน้ำเงี้ยวนะครับ จะเอาให้ดูด้านบนนะครับเพราะมองตรงนี้มันไม่ชัดอยู่แล้วเดี๋ยวให้ดูด้านบนว่ามันน่ากินขนาดไหนนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็มีทั้งเส้นใหญ่แล้วก็ขนมจีนเลยนะครับผักเครื่องเคียงก็ประมาณนี้แล้วก็ที่เด็ดของเราอยู่นี่นะครับน้ำเงี้ยวนะครับสูตร เมืองพานเชียงรายเลยนะครับผม เต็มๆแน่นๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเมื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับผมวันนี้น้ำเก๊กฮวยก็จัดไปแล้วนะครับเมื่อช่วงหัวค่ำนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วนะครับมากินกันเลยดีกว่าดูดิเหงื่อแตกเลย สุดจวดนะครับผมในทีเด็ดของเราเลยนะครับ น้ำเงี้ยวนะครับดูตีนไก่แน่นๆสิมีตีนมีเลือด ดอกงิ้วเยอะๆนะครับเดี๋ยวเริ่มจากขนมจีนก่อนกันแล้วกัน ขนมจีนนุ่มๆหอมๆน้ำเงี้ยวนะครับ เดี๋ยวลองอ่าน้ำเงี้ยวกับขนมจีนก่อน ลุย อืม ตีนไก่เปื่อยมากเลยอันนี้แม่เป็นคนทำนะฮะ แม่เป็นคนเชียงรายร้อยเปอร์เซ็นต์กับข้าวภาคเหนือ อย่างนี้ ถั่วงอก กระดูกไก่ <laughs> รสชาติก็จะแบบว่า เผ็ดนำเลยนะเผ็ดเค็มนัว ผักกาดดอง เลือดไก่ คำนี้ครบๆเลยนะครับ เลือดไก่ ผักกาดดองถั่วงอก ขนมจีน น้ำเงี้ยว คำใหญ่ๆครับ ลุย อืม อร่อย เดี๋ยวมาลองเส้นใหญ่มั่ง มีทั้งเลือดไก่หมูสับ ตีนไก่นะฮะ ตุ๋นตั้งแต่เช้าไปเปื่อยนุ่มๆเลยนะ เส้นใหญ่ก็ใหม่ๆนะฮะ เหนียวนุ่มเลย ต้นหอมผักชีหน่อย ลุย ส่วนตัวผมชอบเส้นใหญ่มากกว่านะ เพราะเส้นใหญ่มันมีความ เหนียวนุ่มหนึบอะ แล้วมันเข้ากับน้ำเงี้ยวหอมๆอะ ดี ส่วนตัวเลิฟเส้นใหญ่มากกว่าขนมจีนฮะ แต่ใครตาม ใครกินแบบไหนก็ตามชอบนะฮะ แต่ผมชอบเส้นใหญ่มากกว่า เต็มๆเลย คำนี้ ใส่กระเทียมเจียวด้วยนะ หอมๆไปเลย ขออนุญาตนะฮะ อุ๊ย ลุย วันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมเองนะฮะ ก็เลย วันนี้ว่างด้วยแหละ ก็เลยได้มีเวลามาเจอกันนะฮะ กลับมาหาขนมจีนก่อน ใส่รวมกันมาเลยจานเดียวเนาะ mix remix ไปเลย ลุย เลือดดีมาก น้ำเงี้ยวกินกับถั่วงอกดิบนี่สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวคำสวยๆ เดี๋ยวพอ <laughs> แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนานเกินไปก็จะดูน่าเบื่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินต่อก่อน แต่คลิปก็คงขอสิ้นสุดเท่านี้แต่รับรองว่าหมดแน่นอนนะฮะผม งั้นก็เดี๋ยว ขอกินส่งคำสุดท้ายกับเส้นใหญ่ และน้ำเงี้ยวเต็มนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา เมนูหน้าเป็นเมนูอะไรฝากติดตามที่แฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำแล้วก็ YouTube Channel เอกกี้เชฟกระทะดำด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เมนูหน้าจะพาไปกินอะไรแซ่บๆ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม เดี๋ยวจัดส่งท้ายสวยๆเลยนะครับ ดอกงิ้วเต็มๆนะครับ ดอกงิ้วนี่กึ๊บๆเลยนะ ลุย